ผมจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้น พอล สโคลส์นี่เป็นแบบว่าไอดอลเลย ตัวเล็กๆ ไม่ใหญ่นะ แต่แบบเก่งมาก คนอย่างนี้แม่งต้องชื่นชม แล้วก็อีกสิ่งที่ผมนึกถึงเขาเขาเคยให้สัมภาษณ์ มีคนจะมาซื้อเขาทีมอะไรผมจำไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าคุณต้องมาซื้อทีมผมไปเลย ผมถึงจะเล่นให้กับคุณ ผมจะอยู่ที่แมนยูที่เดียว David Moyes first game, friendly.
You should go.
Yeah, against Man United. First game
Against Man United.
was Moyes.
When? Oh, David Moyes.
David Moyes, the first game, friendly game.
Yeah.
That was me, yeah, over there.
Ah, nice.
So,
Give me eyes.
yeah. สวัสดีครับผม Leesawseen ครับ Leesawseen Leesawseen ครับ วันนี้เราอยู่ในงานกับเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน เกวลินทร์ครับ Leesawseen Leesawseen เฮ้ยคุณเล่นทีมอะไรวันนี้คุณเล่นทีมอะไร
วันนี้ผมเล่นทีมพี่นิกกี้
คุยก่อนเลย
บัตต์
นิกกี้ บัตต์เหรอ
คุณดูสร้อยผม
เฮ้ยคุณมาจากไหนเนี่ย
ผมปีศาจหน้าสโมสรเลย
โอ้โหของดีว่ะของดีวันนี้พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมดีวันนี้แบบตั้งใจมาแบบว่าเล่นบอลสนุกสนุก
ผมอยากตั้งใจมาขอลายเซ็นอย่างเดียว ลงในสนามก็ให้เขาเซ็นในสนามเลย
งั้นอย่าเล่นนะ
เล่นด้วยเล่นด้วยทีมตรงข้ามเขาทีมนิกกี้ บัตต์ผมทีมพอลสโคเมื่อกี้จากเกวลินทร์ตอนนี้เราอยู่ในงาน
ใช่ผมยังไม่
Living the Legend ครับ The Red Devil ครับผมไม่รู้เลยว่าเป็นงานอะไรวันนี้ก็มีผู้เล่นอย่างพอล สโคลส์ครับกับนิกกี้ บัตต์ที่เป็น legend มาวันนี้2คนตอนนี้ทั้ง2คนก็จะแยกกัน2ทีมผมเนี่ยเลือกมาแล้วว่าผมจะไปเล่นทีมพอล สโคลส์ผมเป็นคนเลือกใช่เขาถามว่าพี่จะเล่นทีมไหนผมบอกผมเล่นทีมพอล สโคลส์เพราะว่าพอล สโคลส์นี่คือไอดอลผมการเล่นแบบว่ามิดฟิลด์ที่มีความดุดันมียิงไกลมีลูกวางยาวมีอะไรอย่างนี้นะซึ่งผมตอนนี้ไปเล่นมิดฟิลด์แล้วก็เลยอยากจะมีแบบว่าการเล่นแบบพอล สโคลส์นี้ก็เลยเล่นพอล สโคลส์ ต้องมีบ้างแหละเพราะว่าเล่นทีมเดียวกันอ่ะจะเอาแต่เล่นอย่างเดียวก็ไม่ได้นะวันนี้ผมมาเนี่ยก็กะไม่ได้เล่นอะไรมากมายหรอกผมก็กะจะมาเจอเขานี่แหละแล้วก็ขอลายเซ็นแล้วก็พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยว่าเราเองก็เป็นสาวกลิเวอร์พูลเอ้ย สาวกแมนยูมานานอะไรเงี้ยตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่ ยุคที่เขาแบบเฟื่องฟูรุ่งเรืองมาเลยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนนี้รู้สึกว่ายังรออยู่แล้วก็มีพวกศิลปินดาราหรือเซเลบหรืออินฟูที่มาเล่นด้วยวันนี้ก็อยู่ในห้องนี้กันหมดเลยเต็มเลยนะฮะก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะเจอใครกันบ้างเมื่อกี้เจอเกรซไปแล้วเกรซเนี่ยเล่นทีมนิกกี้ บัตต์เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานด้วยเป็นยังไงวันนี้คนคึกคักมากสวัสดีครับคุณเบลผมขอสัมภาษณ์หน่อยสิคุณวันนี้ไม่เตะบอลเหรอ
ไม่เตะวันนี้เขาให้มาเป็นพิธีกรเขาให้มาเป็นไอ้นี่
เอ้ยเตะหน่อยดิ เดี๋ยวนี้คุณไม่เตะเลยนะ
ผมเตะไม่ได้พี่เตะแล้วมันทุเรศสายตา
เฮ้ยเอาหน่อยก็อยากร่วมทีมร่วมสนามกับเบลหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวไปรอในไอดอลลีกปีหน้าผมเชิญอีก
ได้เฮ้ย
ผมเชิญอีก
จริงเปล่าคุณต้องเล่นด้วยนะอ่ะเรามีคำถามมาถามเบลไหม
เชิญอีก ได้ครับ
ถามเร็วตอบเร็ว
ได้เลย
เหมือนคุณเคยถามผม ให้เลือกนักเตะว่าคนนี้จะเอาไว้หรือจะขายเลย
อ๋อ
คนแรกครับอองเจโอนาน่า
โอ้โหอันนี้ต้องขาย
ขายนะ
ต้องขายเพราะดูแล้วไม่ใช่นะไม่ใช่ขายที่เราต้องการแล้ว
ไม่ เอาไม่ใช่นะไม่ใช่แล้วนะโอเคแฮร์รี่แม็กไกวร์
ครับผม แฮร์รี่แม็กควายเอาไว้ครับ
เฮ้ยเอาไว้นะ
คนอย่างนี้เนี่ยโดนกลด่าโดน negative comment มาในตามโซเชียลแต่เล่นดีขึ้นทุกวันทุกคืนผมว่าคนคนนี้จิตใจแข็งแกร่ง
นี่เป็นไง สุดยอด
เอาไว้ครับ
อีกคนหนึ่งผมอยากรู้มากดาโล
โอ้โหดาโล่ ขาย
คิดหนักคิดหนักคิดหนัก
ยังไงเราก็ต้องการ world class
ผมรู้สึกว่ามันต้องดีกว่านี้นะ
ต้องดีกว่านี้เรา world class
เฮ้ยถูกต้องถูกใจผมอีกคนหนึ่งเมสันเมาส์
โอ้โหขายให้ไวเลยเฮีย
<laughs>
แม่งเอามาเนี่ยคาดหวังในเบอร์7กะจะเอามาขายเสื้อก็จะไม่ได้เล่นในสนามกะคาดหวังฟอร์มที่ดีฟอร์มที่มันกระฉูดกระฉาดซื้อมาจากเชลซีตั้งแต่ก็ไม่มีทั้งทางพฤตินัยและนิตินัยแล้วแม่งไม่มีเฮียอะไรเป็นประโยชน์กับทีมเลย
<laughs>
มีแต่จ่ายเอาแดกค่าเหนื่อย
ไม่ให้เวลาด้วยนะไม่เอาแล้ว
ไม่ได้ครับพี่ซอพอ
อีกคนหนึ่งแอนโทนีอ่ะแอนโทนี
แอนโทนี่สำหรับผมให้อีกปีหนึ่ง
เฮ้ยยังไม่ให้ไม่ได้
ยังเชื่อเรื่องปรับตัวมันอาจจะยังมีความตั้งใจหรือยังไงไม่เข้าแก๊ปอีกปีหนึ่ง
อีกสักปีหนึ่งอ่ะ
แต่ถ้าปีหน้ายังหมุนยังหาความแตกต่างอะไรไม่ได้จากปีนี้
พอแล้ว
ขายเถอะพี่
โอเคมาคาแรนฟอร์อีกที
ขายครับ
อุ้ย
เราได้เห็นจุดพีคได้เห็นจุดเพดานการโชว์ฟอร์มของแรชฟอร์ดไปแล้วแล้วมันก็คงแค่นั้นแล้วถ้าปล่อยน้องอย่างนี้น้องจะหลงแสงสีแล้วมาเรียกค่าเหนื่อยแพงๆในรอบสัญญาหน้าปล่อยแม่งไปเลยดีกว่าเสียแต่วันนี้
เขาไปแล้ว ได้ขอบคุณมากครับเบลเท่านี้แหละขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันในสนาม มาร์ทพี่ปิ๊นครับถามพี่ปิ๊นด้วยดีกว่าผมจะพูดชื่อนักเตะแมนยูแล้วพี่บอกว่าจะขายทิ้งหรือจะเก็บไว้อองเดลลาน่าครับ
ขาย
อองเดลลาน่าครับ
ขาย
แฮร์รี่แม็กควายครับ
เก็บ
แฮร์รี่แม็กควาย
เก็บ
ดาโล
เก็บขาย
เมสันเมาส์
ขาย
ใครจะอยู่ในทีมวะเนี่ย
กูยังไม่ได้ดูเมสันเหมาเล่นเลยตอนนี้ตอบไม่ได้
เดี๋ยวตอบไม่ได้นะโอเค
ลงไปอยู่4แมตช์เนี่ย
แอนโทนี
ขาย
เฮ้ยทีมแมนยูทีมพี่ปินไม่มีใครอยู่นะ
ขายแม่งทั้งทีมเลย
ขายหมดเลยนะอองโทนี่มาร์ซิยาว
ขายดีวะ
มันหมดปล่อยให้มันหมดสัญญาไปเลยในฐานะที่คุณเป็นเด็กผีผมจะเอ่ยชื่อนักเตะไปแล้วให้คุณตอบว่าคุณจะขายเขาหรือว่าจะเก็บไว้
ครับ ได้เลย อันนี้ในฐานะที่ผมเป็นเด็กผี
ใช่
ได้เลยยินดี
อองเดโอนาน่า
เก็บไว้ก่อน คนเรามันต้องพัฒนาคุณ เราต้องให้โอกาสคนไว้คือถ้าเราแบบตัดสินฤดูกาลเดียวคือมันจบไวไป
โอเค ดาโล
คนนี้เนี่ยศักยภาพที่ดีคือการ ตบอก
เพื่ออะไร
บิวอัพเพื่อนทำให้เพื่อนรู้สึกว่า เฮ้ย ทีมเราเข้มแข็งด้วยพลังใจ เก็บไว้ก่อน
แอนโทนี
นี่คนอาจจะมองว่าแบบว่าเอ้ยไร้สาระ
<laughs>
แต่จังหวะที่เขาหมุนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันสร้างได้ คือความเพลิดเพลินในหัวใจ ฟุตบอลมันสนุกขึ้นเพราะลีลา เพราะฉะนั้นการโชว์ลีลาแบบนี้คือดี
ฟุตบอลมันต้องการผลการแข่งขันผลงานการ assist การยิงประตู
เอางี้ถ้ายิงได้1-0แล้วอุดทั้งเกมคุณเอาเหรอ
เอาเราชนะได้3 แต้ม
ไม่เอาเลยผมเป็นคนเชียร์ entertain ไง
เอาตัวนี้มาซียาว
เด็กคนนี้อนาคตไกล ซึ่งอนาคตไกลตั้งแต่เด็กจนตอนนี้โตแล้วยังไม่ไกล
ก็ยัง
คนที่ผมขาย
เฮ้ยขายเหรอ
ไม่เอาผมไม่ชอบ
โอ้ขอบคุณมากที่คุณยังขายมันอยู่ ถ้ามึงเอามันไว้เนี่ยกูจะด่ามึงแล้วตอนเนี้ย
คนนี้ผมขายอันนี้เมื่อกี้ผมพูดซีเรียสไง
ขายนะ แล้วถ้าอยากพูดเรื่องอย่างแฮร์รี่แม็กควายล่ะที่มีประเด็นเยอะเฮ้ย
อันนี้ต้องเก็บไว้ เป็นพี่ใหญ่คุณเป็นทีมใหญ่ของอังกฤษจะไม่มีนักเตะอังกฤษเลยมันไม่ได้การมีนักเตะอังกฤษแล้วเป็นตัวจริงของอังกฤษด้วย
อินเตอร์ ใช่ แล้วเขาโดนบูลลี่อะไรมาเยอะแยะเขา
ผมเนี่ยต้อง
ผ่านตรงนั้นมาได้
ผมชอบให้กำลังใจคนที่แบบคนที่โดนบูลลี่อ่ะ
คุณ ลาเฟลวารานที่มีข่าวว่าเขาจะปล่อย
เอาจริงหลังๆไม่ชอบนะ
ไม่ชอบไหม
ขายเถอะ
เฮ้ย
อายุเยอะแล้ว
แต่มันก็เก่งนะ
มันยืนระยะไม่ได้เราไปปั้นเอาคนแบบเอาเด็กมาปั้นดีกว่า
ใหม่ๆมาดีกว่านะ
ให้เอาเด็กมาปั้นดีกว่า
คาเซมิโร่ล่ะ
ขายทิ้งไป
เฮ้ย
มันแก่แล้วพี่
มันของดีเลยนะ
คอบี้ไมนูคุณเห็นไหมนะล่าสุด
ไม่ถ้าเขายืนคู่กันมันจะดีมากนะ
คนอื่นก็ได้ไมนูคนเดียวก็เอาอยู่
เหรอ เหมือนคุณอิจฉาเหมือนคุณไม่อยากให้เขาอยู่กับทีมผม
ไม่มีฉา ไม่เป็นไรคุณมีคอบี้ผมมีคอนเนอร์อยู่แล้ว ผมมีคอนเนอร์แบรดลีย์ไอ้ที่แบบที่ลงแป๊บเดียวแล้ว assist เยอะกว่าบูโน่อะ อันนี้ที่แซว assist เยอะกว่าแอนโทนีอะไรเงี้ยมี
โอ้แลกกันได้ไหมแลกกันกับดาโลคุณชอบดาโลไหมเหรอ
อะไรนะ เวลาถามนี่คิดมาก่อนไหมโทษที
<laughs> ใช้คำว่าแลกแล้วผมเพิ่มเงินให้ด้วย
ไม่ขาย
15 ล้านปอนด์
ไม่แลกไม่ขาย
20 ล้านปอนด์
ไม่เอาไม่แลกไม่ขาย
แถมดาโลไป
เอางี้ไม่เอาดาโลมาเอาแต่เงินเอา
<laughs> โอเคโอเคเบลขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดพี่บอล
ครับ
ผมจะถามว่านักเตะเหล่านี้ที่ผมเอ่ยชื่อไปพี่จะเก็บไว้หรือพี่จะขาย
โอเคครับได้เลย
อองเดโอนาน่าครับ
ขาย
เพราะอะไรพี่ไม่ให้โอกาสแล้วเหรอปีแรกนะเอ้ยปีสองนะ
โอ้โห ไม่อยาก ให้โอกาสแล้วคิดถึง DKR มากกว่า
เด็กนะเด็กยังว่างนะ
ครับผม
แอนโทนี
ขาย
ขาย
เพราะว่าให้โอกาสปีนี้ฟอร์มหลุดมากเลยอ่ะ ดูฟอร์มแบบเลี้ยงจี้จี้
มา จริงๆปีที่สองแล้วต้องดีขึ้นแล้วนะ
ใช่ปีที่สองน่าจะรับรู้น่าจะเข้าใจระบบขึ้นแล้ว แต่ปีนี้กลับแย่ลงก็ขายดีกว่าครับผม
แย่ลง แบ็คขวาอย่างดาโล่อะพี่
เก็บไว้
ยังเก็บไว้ได้อยู่นะ
ยังพอมีทีเด็ดแล้วบางทียังอาจจะเป็น match winner จากลูกยิงไกลอะไรอย่างเงี้ย
โอเคผู้เล่นอย่างเมสันเมาส์ล่ะ
โอ้เมสันเมาท์
พี่คิดจะให้โอกาสเขาไหม
ขอให้โอกาสคือยังเห็นความมหัศจรรย์เขาตอนอยู่กับเชลซี ดังนั้นเขามีอาการบาดเจ็บเดี๋ยวเข้าใจเขาขออีกฤดูกาลหนึ่ง
ครับผมแล้วอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์
แฮร์รี่แม็กไกวร์โอ้คนนี้ชอบมากก็คืออยู่ ได้เอา โอเคแฮร์รี่แม็ก
ไปพิธีกรสาวเขาเรียกไงโทษที
อ๋อโอเคพอสาวเรียกกูลืมพี่เลยนะ
โทษขอโทษทีบอกขอโทษที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่ครับเพราะว่าเขาฝ่าคำวิจารณ์ความกดดันแล้วก็จนคืนฟอร์มอันนี้ชอบมากครับชอบนักเตะแบบนี้ครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมปีนี้พี่ว่าแมนยูจะจบได้อันดับเท่าไหร่
คิดว่าไปยูโรป้าอันดับ 6 ที่คุ้นเคยเหมือนเดิม
คิดว่านะนั่นคือสูงสุดแล้วสำหรับพี่พี่คิดว่าอย่างนั้น
ในความใช่เพราะว่า ยากอยู่ครับค่อนข้างยากครับผม
ด้วยผลงานตอนนี้นะพี่เนาะ
ใช่ด้วยผลงานด้วยครับผมครับ
นี่คุณนี่คนจริง
ครับ
พูดในเรื่องของความเป็นจริงบางทีบางคนเขาด้วยความที่เขาเป็นแฟนแมนยูไงเขาบอกเฮ้ย
ครับ
top four หน่อยเท่าไหร่ไงแต่ผมว่ายากเหมือนกันนะปีนี้ top four
ยาก ยากเหมือนกันเรามองตามความเป็นจริงอะครับผมใช่ครับ
ใช่พี่
เพราะว่าคู่แข่งเขาดีกว่าจริงๆสเปอร์กับแอสตันนะครับ
สุดยอดพี่บอล ใช่ แอสตันนี้ก็ถล่มอีกเมื่อคืนสุดยอด
ใช่ใช่ดังนั้นนั่นแหละครับผมเอาอันดับ 6 ยูโรป้าเดี๋ยวค่อยนี่ใหม่ ให้โอกาสเทนฮากขอให้โอกาสเทนฮากอีกปีหนึ่ง
โอเค อีกปีนึงโอเคขอบคุณครับพี่บอลขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมจะไม่พูดอะไรทั้งสิ้น ผมเพิ่งไปจัดมาจากร้านเพื่อนผมร้านเพื่อนผมเป็นรุ่นเพื่อนคริสเตียนร้านชื่อทดเจ็บร้านของไอ้ปังเพื่อนผมคริสเตียนชื่อว่าทดเจ็บถ้าใครชอบเสื้อวินเทจเสื้อฟุตบอลพวกนี้ก็ไปดูได้เดี๋ยวข้างหลังจะไปหาร้านเพื่อนดีกว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ผมมายืนขอลายเซ็นแต่มันก็จำเป็นเพราะว่าเขาเป็นนักเตะรุ่นพี่ยุคเราอะยุคเรากำลังโตขึ้นมาแบบกับแมนยูยุคเฟื่องฟูอะไรเงี้ยสุดยอด ครั้งแรกใช่เดี๋ยวเข้าไปหอมแก้มสักสองทีพอสโคนี่เป็นแบบว่าไอดอลเลยตัวเล็กๆไม่ใหญ่นะแต่แบบเก่งมากคนนี้แม่งต้องชื่นชมแล้วก็อีกสิ่งที่ผมนึกถึงเขาคือเวลาเขาเคยให้สัมภาษณ์มีคนจะมาซื้อเขาทีมอะไรผมจำไม่ได้แล้วเขาบอกว่าคุณต้องมาซื้อทีมผมไปเลยผมถึงจะเล่นให้กับคุณผมจะอยู่ที่แมนยูที่เดียว โกรธทำไมวะ Hi there. Hi guys, you alright? Yeah, good, thank you. Thank you. Good to see you guys. Thank you.
นิกกี้บัตเล่นกับลีซอให้สโคครับเล่นกับลีซอแล้วสโคจะโชว์มันเล่นกันได้ไหมขึ้นมา เขาเล่นกันโต้หรือไงครับดูครับ โอเคครับเล่นกันสองคนแล้วโดนสวนแล้วนิกกี้บัตบอกไปแล้วครับ โอ้โหนี่ครับฉันเชิญ ลีซอนี่ขอเจอนิกกี้บัตหน่อย ถึงพอสโก โอ้มองไปข้างหน้ายังไม่มีช่องลีซอด้านซ้าย ทีมเราจะกลับมาแซงได้ไหม
เมื่อกี้เดินไปคุยกับเขาถามว่าเขาโอเคไหมเขาบอกก็โอเคนะแต่ว่าใครจะออกก็ได้ทีมเรามึงห้ามออก สนุกดีแต่พอสโคเขาเจ็บเข่าด้วยเขาผ่าเข่ามาเขาบอกว่า6 เดือนที่แล้วเขามีปัญหาเรื่อง ACL เขาผ่าเข่ามาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ 100% แต่เขาก็บอกแล้วว่าเขาก็พอได้อยู่จริงๆเขาต้องอยู่แหละทั้งเกมเฮ้ยแต่สนุกนะถ้าสโคฟิตแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะสำหรับแฟนแมนยูก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเพราะนี่คือ legend เลยนิกกี้ บัตเนี่ยคือ Class of 90 92 เลยสมัยก่อนมันเป็นสนามเล็กไม่ได้เห็น vision เขาในการวางบอลแบบที่เขาถนัดเลยแต่ว่าการเล่นแบบของนักฟุตบอลที่เป็นนักฟุตบอลด้วยกันอ่ะมันก็จะรู้จังหวะว่าจังหวะนี้ควรจะให้อย่างนี้แล้วก็มีการดึงจังหวะรอผมเติมรอคนอื่นเติมอะไรเงี้ยถือว่าแบบสุดยอดก็ มันเขา world class อยู่แล้วอ่ะขนาดผมยังขนาดนี้อ่ะแล้วสโค หยอกหยอกหยอกคือสโคกับเรามันเทียบไม่ได้อยู่แล้วเขาไปโอ้โหสุดยอดระดับ top แล้วอะไรเงี้ยก็โหแต่เป็นเกียรตินะเป็นเกียรติเดี๋ยวเอาสโคมาออกช่องหน่อยเดี๋ยวไปไลฟ์สดที่แมตช์แมตช์จะพาสโคไป
มาลูกเรียกติดเซฟเหมือนเดิมครับ ที่บัตรนะครับ โอ้โหมาลูกนี้ยิงโอ้วิ่งมาลูกนี้จุฑาวุฒิ สองคนนี้รู้ทางกันดีแล้วชิง สุดยอดครับยังไงครับซอยอะแล้วคุณศักดิ์สิทธิ์มาแล้วยิงโอ้ โอ้เอาขี่ไม่เป็นไรก้าวต่อไป โอ้โหครับ และก็เป็นทีมบอสก็ไม่แพ้กับที่
Nikki, I'll show you something.
Are you?
Yeah.
Against United?
United, yeah.
When was that?
David Moyes' first game, friendly.
Oh, right, yeah.
Yeah, see you, man.
See you in a bit.
See you, man. Thank you, let's go. Scozy, Scozy. Sorry, show you something.
Your goal.
Yeah, against Man United. First game
Against Man United?
was Moyes.
When? Oh, David Moyes.
David Moyes, the first game, friendly game.
Oh, yeah.
That was me here over there.
Let me watch. Oh, nice.
See that?
Give me eyes, eh?
Yeah. See you tonight. Bye, man. จะก็ว่า yes, good, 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 good. เดี๋ยวผมจะให้คุณตอบเร็วๆว่านักเตะคนนี้ที่ผมพูดชื่อไปเนี่ยคุณจะขายหรือจะเก็บไว้
อ่ะได้
อังเดร โอนาน่า
ขาย
เพราะอะไรครับแต่ผมสั้นๆนิดนึง
ผมว่าเขายังดีไม่พอเขาเล่นเท้าเก่งกว่ามือไปหน่อยผู้รักษาประตูต้องใช้มือเก่ง
ยังดี แมนยูต้องเซฟ
แต่ว่าโอนาน่าใช้เท้าเก่งกว่ามือไปหน่อยเหมือนอันโตนี่อ่ะเล่นรับดีกว่ารุก
ทั้งๆที่เป็นตัวรุก
ใช่
คุณเห็นเหมือนผม
ใช่
พูดต่อแอนโทนีเลย
ขายครับ
<laughs> ขายครับเพิ่งซื้อมาทั้งคู่แท้ๆอีกคนหนึ่งเมสันเมาส์
โอ้ผมเก็บว่ะ
เก็บนะ
เก็บ
เอาแอนโทนีเหตุผลแอนโทนีนิดนึงคุณไม่ชอบเขาตรงไหน
ผมว่าเขามีวินัยในเกมรับแต่ว่าเกมรุกผมว่า เขาไม่หลากหลาย
ใจไม่ถึงเหรอ
ใจไม่ถึงไม่ไหร่ผมว่าเขาอาจจะ
อ๋อไม่หลากหลาย
มิติเขาไม่หลากหลายมิติเขาไม่หลากหลายในการเล่น
ในการเล่น เล่นเดิมๆมากไปหน่อย
ผมว่าไอ้จุดเดิมๆที่เขาเล่นเคยเก่งอ่ะเช่นล็อกเข้าซ้ายปั่นโค้งปั่นโค้งเนี่ยขนาดลูกเก่งเขายังทำได้ไม่ดีเลย
ไม่มีเลยนะ ทุกวันนี้หายไปแล้วอะ
ก็เลยรู้สึ กว่าผมว่าวิกฤตความมั่นใจด้วย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่มีเวลาให้เขามั่นใจแล้วตอนนี้มันไม่มีเวลาลองแล้ว
ใช่ใช่สร้างไม่ได้แล้วนี่คือฤดูกาลที่2แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะถ้าเป็นกองหลังแฮร์รี่แม็กควายเป็นไงตอนนี้เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหคิดว่ะ
คิดหนักแล้วคิดหนักกันนะ
เพราะว่าช่วงนี้เขาดี
คน ช่วงหลังมาดีมากเลยอ่ะ
เก็บ
ยังเป็นอะไรได้ถ้าไม่ตัวจริงก็อะไรได้
เพราะว่าแม็กควายเนี่ยจุดเด่นคือลูกหม่งนี่กินเขายาก
ใช่ลูกหัว
คือเขามีจุดเด่นที่ลูกหม่งแต่ว่าเขาอาจจะมีความช้าบ้างแต่ช่วงหลังมาเนี่ยผมว่าเขาแบบทำให้จุดอ่อนเขาดูน้อยลงหมายถึงว่าเขาเล่นเข้าระบบได้ดีขึ้นผมรู้สึกว่าแม็กควายเก็บได้
เก็บได้โอเคแบ็คขวาดาโลต้องดีกว่านี้ไหมหรือว่ายังเก็บเป็นอะไรได้อยู่
เก็บเป็นอะไรได้
ยังได้อยู่นะ
ใช่จริงๆ
ยังพอมีความมุ่งมั่นตั้งใจอยู่นะ
แบ็คเนี่ยผมยังรู้สึกว่าจริงๆผมก็ชอบวันบิทนะ
ผมชอบกว่านะคืออย่างน้อยคือเด่นสักเรื่องไปเลยป่ะ
ผม ใช่วันบิทเขาเล่นเกมรับดีมากเกมรุกเขาก็พัฒนาแต่ดาโล่มันยังมีทุกครั้งที่เราเห็นเขาเล่นนะเขาดูรุกดีกว่ารับอ่ะ
<laughs> แล้วก็ ลุกเนี่ยก็ยังเหมือนไม่สุดด้วยนะบางที
ไม่สุดไม่สุดแต่ว่าเขามีทีเด็ดยิงไกลอยู่บ้าง
ยิงไกลอยู่บ้างโอเคยังพอเป็นอะไรได้แล้วกัน
พอเป็นอะไรเป็นอะไร
ถ้าเป็นพวกแบ็กซ้ายอย่างไทเรลมาลาเซียล่ะ
ตัวนี้ผมว่าไม่มีเวลาให้เขาแล้วผมว่าไม่มีเวลาแล้วนี่เขาเจ็บเหมือนแบบ เหมือนโดนมนุษย์ต่างดาวลักพาตัว
ก็หายไป
เขาหายไปเลยอ่ะ
ครับผม
นี่ยังไม่รู้เลยเขาเป็นอะไร
เจ็บเข่าผ่าแล้วเหมือนจะกลับมาหายแล้วเป็นอีกอะไรสักอย่างก็แหละก็เลยช้าไป
ขออนุญาตขายน้องเขา
ขายน้องไปก่อนโอเคพี่จอมฮะ
ครับ
ในฐานะที่พี่เป็นแฟนแมนยูมาช้านาน
ครับผม
ผมจะเอ่ยรายชื่อนักเตะพวกนี้ไปแล้วให้พี่บอกสั้นๆว่าจะขายหรือจะเอาไว้
ไปแม่งทั้งทีมอ่ะ
เฮ้ย อังเดโอนาน่า
ไปเถอะไปเถอะแม่งไม่พุ่ง
อ๋อไม่พุ่ง
แม่งไม่พุ่ง
ประตูแมนยูเมื่อก่อนเป็นไงพี่สไมเคิล
เมื่อก่อนเนี่ยดูดิชไมเคิลฟันเดอร์ซาเอาง่ายๆฟาเบียนบักเตสมันก็ยังได้แชมป์
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็มาถึงเนี่ยดาบิดเดเคอาร์แล้วอยู่ดีๆไปเอาคนใช้เท้าดีมาอันนี้เอาแม็กควายไปเล่นก็ได้
แบ็คขวาดาโล
ไม่เอา
ผมไม่เอาผมว่ามันไม่ถึงอ่ะ
เกมรับแบบโอ้โห
แล้วทรงมันนี่เหมือนแบบกูนี่คือแบบได้อะไรเงี้ยแต่แบบมันรู้สึกว่ามัน
ไม่ได้อะ
ไม่โอเคอะ
ฟอร์มมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไอ้บทจะดีก็ดีแต่มันนักฟุตบอลมันต้องมีความสม่ำเสมอ
ใช่ใช่พี่
ใช่ไหมดูแบบเมื่อก่อนมีแกรี่เนวิลเนี่ยมันสม่ำเสมอมากอะ
หรือต้องมีความโดดเด่นสักเรื่องนึงให้ชัดไปเลยอย่างวันบิซาก้านี่คือรับเด่นเลย
รับเด่นเลยแย่งบอลเก่งอะไรแบบเนี้ยหรือดูอย่างของพวกพี่ๆเขาดิ
ครับ
ใช่ไหมเขา assist เนี่ยเปิดโค้งเปิดโค้งโอ้โหของเราแม่งไปเสาไหนก็ไม่รู้
เขาเล่นไม่กี่เกมนะ assist แม่งเยอะกว่าบรูโน่ด้วยนะ
ใช่ไหม
อะไรเงี้ยพี่แล้วถ้าเป็นแบ็กซ้ายอย่างไทเรลมาเลเซียพี่
ก็ดูแล้วก็ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหว
ยังไม่ได้เล่นเลยเจ็บ
ใช่ดูแล้วก็ไม่ไหวเนี่ยดูดิไปเอาตัวอะไรมาก็ไม่รู้อะถึงเวลาก็เล่นไม่ได้ก็แบ็กซ้ายเอาลุคชอไปก่อนดีกว่า
ลุคชอไปก่อนโอเคแล้วถ้าเป็นกองกลางตอนนี้แอนโทนีริมเส้นฝั่งขวาไม่ใช่กองกลางแอนโทนี
เอ้ยสอบไม่น่าถามนะคำถาม กูยังงงอยู่เลย
จะ ขายหรือจะปล่อยยืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าตอบอย่างนี้ดีกว่าซื้อไปทำส้นตีนเลยเนี่ย เล่นอย่างนี้กูก็เล่นได้เนี่ยยึกยึกยักยักแล้วคืนหลังอ่ะ
ตอนเขามาซีซั่นแรกดีมากเลย
ก็นี่ก็ไม่เข้าใจอ่ะ
มันหายไปหมดเลย
มันหายหมดเลยเลี้ยงก็ไม่ได้ไม่กินตัวเขาไม่ได้
ไม่ผ่านอีกไม่เอาขาย
คือเหมือนมีทักษะบราซิเลียนแต่เหมือนเป็นบราซิลเซินเทิลอ่ะ
บราซิลปลอม
ตอนเอามาแต่ละตัวเนี่ยปวดหัวหมดเลยเนี่ย
คือไม่คือตอนนี้คือเราจะได้เลือกเราต้องคัดตัวผู้เล่นแล้วไงเพราะเราต้องเตรียมตัวซีซั่นหน้าแล้วใช่แฮร์รี่แม็กควาย
เฮ้ยคนนี้พี่ชอบ
ต้องเอา
ตอนแรกอ่ะเหมือนเป็นจุดอ่อนนะใช่ไหมแล้วก็เล่นเนี่ยเหมือนดวงไม่ดีเดี๋ยวบอลมาฉลับหัวเดี๋ยวบอลมาฉลับขาเข้าประตูตัวเองเงี้ยแต่เห็นไหมพอเหมือนกับว่าพอเขาโดน
โมเมนตัมมันกลับมา
กดดันหนักๆโดนวิพากษ์วิจารณ์โดนด่าสาเสียเทเสียเงี้ยเขากลับมาได้ไงไอ้นักบอลอย่างเงี้ยแสดงว่าเอ้ยเขามีความมุ่งมั่นแล้วก็ตอนหลังก็โชว์ฟอร์มได้ดีแล้ว
ครับผมแล้วอย่าง
เอาไว้ก่อน
วารานนะพี่
วารานไม่ไหวแล้วมันขาลงแล้วคือเขาวารานเป็นนักเตะที่ดีแต่ว่ามันผ่านพ้นจุดสุดยอดมาแล้วไง
จุดสูงสุด
จุดสูงสุดที่เคยแบบอยู่ในช่วง peak มาแล้วเอาคิดง่ายๆถ้าเขาไม่ผ่านมามาดริดมันไม่ขายมาหรอก
ใช่ถ้ามันดีก็หรืออะไรเขาเก็บไว้
ถ้ามันดีมาดริดเขาไม่ขายมาหรอกเขาไม่ปล่อยหมดสัญญาหรอก
แล้วอย่างมาคัสแรชฟอร์ดล่ะพี่คิดว่าถ้า ปารีสเขาจะเอาแล้วควรปล่อยเขาไปไหม
เนี่ยพอบอกปารีสจะเอาเราคิดเลยเฮ้ยเขาเห็นอะไรวะใช่ไหมแต่จริงๆแรชฟอร์ดเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถใช่ไหมมีความสามารถเฉพาะตัวสูงยิงได้คมยิงหนัก
เขาชอบคนความเร็วแบบนี้ปะ มีความเร็ว
นะมีความเร็วแก้นิดเดียวเล่นไม่ฉลาดแค่นั้นเอง
ครับ ใช่ใช่
นะคือไปฉลาดเล่นนิดเดียวเองโค้ชต้องสอนนิดนึง
ถูกต้อง
ว่าเล่นยังไงเนี่ยให้มันเข้ากับเพื่อนร่วมทีมจังหวะไหนควรส่งจังหวะไหนควรที่จะไปเองเนี่ยมันต้องฉลาดเล่นแล้วเนี่ยใช่ไหมไปดูเมสซี่ไปดูโรนัลโดมันก็ต้องแล้ว
แล้วมันไม่ใช่เด็กแล้วนะพี่นะเมื่อก่อนมันเด็กอยู่ตอนนี้มันโตแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เด็กแล้ว มึงไม่ใช่มาลองผิดลองถูกอะไรแล้ว
ไอ้คนหนึ่งยังไม่เห็นเท่าไหร่เลยเมสันเมาส์พี่
ก็นี่ไงพอมันยังไม่เห็นอ่ะแต่เท่าที่เห็นเนี่ยโอเคลงน้อยก็ยังสอบไม่ผ่าน
ครับ ยังไม่มี assist เลยไม่มียิงประตูไม่มีส่วนร่วมเลย
ไม่มีทีเด็ดอ่ะแล้วตำแหน่งก็ไม่ชัดเจนตกลงจะหน้าต่ำหรือจะเป็นหมายเลข 8 อาจจะ 8เบอร์10ก็ไม่รู้หรือจะริมเส้นก็ไม่รู้
จะเบอร์8 หรือเบอร์ 10 ครับริมเส้น โอเคขอบคุณพี่จอมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม เกมวันนี้ก็ สนุกดีครับเหนื่อยด้วยแล้วก็ดีใจได้เล่นกับพอสโคแล้วก็ได้เจอกับนิกกี้ บัตต์ นิกกี้ บัตต์ก็ทรงดีมากเขาบอกว่าเขาไม่ตอนนี้ไม่ทำอะไรเขาเคยเป็นโค้ช academy ของแมนยูตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วแล้วก็ตอนนี้อยู่เฉยๆมันบอกแต่คุณแบบร่างกายดูดีมาก shape ดีบอกว่าเข้าฟิตเนสอาทิตย์ละ2 ครั้งเล่น weight อย่างเดียวไม่วิ่งด้วยแต่ว่าเขายังหุ่นดีอยู่เลยเคลื่อนที่อะไรก็ยังได้อยู่แต่พอสโคเขาเจ็บเข่าก็เลยอาจจะแบบเขาอาจจะเล่นได้ไม่เต็มที่มากนักอะไรเงี้ยจบไปที่5-5ผมได้ assist ให้กับพอสโค1ลูกดีใจมากแค่นั้นพอแล้วแล้วก็ยิงลูกหนึ่งป่าวะใช่พอสโคสวนผมยิงลูกหนึ่งก็เป็นประตู5-5ตอนหลังก็คืออยากให้ทุกคนได้เล่นอ่ะก็พยายามจะเปลี่ยนกันแต่ว่าก็สนุกดีนะเพราะบรรยากาศดีก็ได้มีโอกาสเจอ legend ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งประทับใจมากได้เซ็นด้วยได้พูดคุยกับเขาหลายเรื่องอะไรเงี้ยก็คุยว่าแบบเขาชอบเมืองไทยไหมอากาศเป็นไงเขาบอกจริงๆมันก็ดีนะแต่ว่ามันร้อนร้อนไปหน่อยร้อนไปมันร้อนไปเขาก็มา2-3 รอบแล้วนะเขาบอกมา2-3 รอบแล้วแล้วก็มีตอนพักครึ่งก็คุยกันว่าเสื้อเขาเนี่ยเขาไปงานเสื้อบอลของพี่ก้ามาใช่ที่ MRT พหลโยธิน เขาบอกว่าเสื้อยูข้างหลังเนี่ยตัวนึง 7-8 แสนนะพอพี่ก้าบอกว่า 7-8 แสนไม่รู้ตัวของพอสโคหรือเปล่าแต่ผมก็คิดว่าน่าจะใช่เพราะตัวเขาโชว์อยู่ตรงกลางก็บอกว่าเนี่ยเสื้อยู 7-8 แสนนะตัวที่ยูได้ triple แชมป์อะไรเงี้ยแชมเปี้ยนส์ลีกมันบอกเฮ้ย 20,000 เลยเหรอประมาณ 20,000 ปอนด์อ่ะบอกเฮ้ย 20,000 เลยเหรอบอกใช่โอ้แพงชิบหาย อะไรเงี้ยมันบอกว่าเสื้อบอลตอนนี้แบบเมืองไทยแบบเขาบ้าคลั่งมากอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าเล่าให้คุณว่าคุณพ่อเคยเป็นแฟนแมนยูพ่อพี่เป็นแฟนแมนยูแล้วก็เคยไปซื้อเสื้อประวัติศาสตร์ของแมนยูตัวนึงที่เป็นสีเทาอ่ะที่เขาใส่นัดเดียวแล้วไม่ใส่เลยอ่ะสโคบอกโหเสื้อแบบว่าเสื้อห่วยแตกมากตรงนั้นเลยแต่ว่าแบบตอนนี้ราคาสูงมากนะอะไรเขาบอกเฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยก็เล่ากันตอนเมื่อกี้ก็ยังคุยกันเรื่องบอกว่าบาร์รอบสันเคยมาคุมเมืองไทยนะผมเคยเล่นอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าให้ฟังว่าผมยิงจุดโทษด้วยเท้าซ้ายแล้วยิงไม่เข้าในแมตช์อุ่นเครื่องของทีมชาติตอนบาร์รอบสันเป็นโค้ชแล้วก็โดนด่าอะไรเงี้ยบอกโหบ๊อบสันด่ามึงแน่นอนอ่ะเขาไม่ยอมแน่อะไรเงี้ยผมใช่โดนด่ายับเลยก็คุยกันประมาณนี้แหละก็เล่าให้ฟังเขาก็ถามว่าคนนู้นคนนี้เป็นใครอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ยคนนี้เป็นใครคนนั้นเป็นใครอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนนี้คนนี้เป็นใครบ้างอะไรเงี้ย
เราแนะนำตัวเองว่าไง
ผมนี่คือแบบว่าสุดยอดนักเตะ legend ของอะไร ไม่ได้เล่าอะไรเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้เล่าอะไรแต่ว่าผมก็โชว์ลูกที่ผมยิงแมนยูให้เขาดูเมื่อกี้ วันนี้ก็ถือว่าก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันผมเองก็เป็นแฟนแมนยูแล้วตื่นเต้นมากชอบมากสนุกมากแล้วก็คุณพ่อวันนี้ขอมาดูด้วยเลยก็เลยได้พาคุณพ่อมาดูด้วยวันนี้ก็เป็นกิจกรรมวันอาทิตย์ที่สนุกสนานมากนะครับก็เดี๋ยวคืนนี้จะไปดูบอลที่ท็อปกอล์ฟกับสโคกับนิกกี้ บัตต์ต่อแต่ว่าก็ไม่สามารถไปถ่ายได้ไว้โอกาสหน้าได้มาเจอกันใหม่ใครมาที่เมืองไทยอีกแล้วเรามีโอกาสได้รับเชิญเราจะถ่ายมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Leesawseen ไว้ด้วยรวมถึงช่อง Man of the Match ด้วยนะครับฝากขอบคุณทุกคนด้วยมีความสุขมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ